สวัสดีครับทุกคนอัปเดตครับผมบ้านใหม่ของเจ้าเสือเจ้าดำเจ้าลายแล้วก็ไอแดง <laughs> โอเคครับนี่ครับ นี่ไอเสือเป็นไงบ้างนี่ผมได้ทำบ้านมันแบบนี้นะครับผมนะเพื่อที่ว่าแบบเดี๋ยวนี้ฝนมันตกบ่อยทุกคนให้มันมาอยู่ที่สงบ นี่ครับผมลูกของเขา7ตัวนะครับดูนะครับทุกคน เสือให้คุณผู้ชมดูหน่อยเร็วนี่ลูกของเขานะครับน่ารักมากเลยครับทุกคน ตัวแบบน้อยๆอยู่เลยนะครับนี่นะครับผม ตัวที่หนึ่งนะครับผมนายเสือ ไปครับทุกคนไม่อยากรบกวนมันเยอะครับให้มันให้นมลูกครับผม โอเคครับไปครับไปถึงตัวที่สองครับไอ้ดำ ดำไม่ต้องไปไหนมานี่ มานี่นี่ครับเจ้าดำแล้วก็ลูกของเจ้าดำ2ตัวไอ้เจ้าดำมันชอบมองกล้องแล้วก็มันชอบตามผมแล้วครับเดี๋ยวนี้ดูครับ นี่ไม่ต้องกลัว กลัวทำไมทักทาย FC ให้ FC ดูลูกหน่อยเร็ว ให้เพื่อนๆในดูลูกหน่อยเร็วนี่ครับ ลูกไอ้ดำมันก็2ตัวครับผมทุกคนแล้วก็พาไปดูลูกไอ้แดงครับผมไอ้แดงขอดูลูกหน่อย <sighs> สวัสดีครับทุกคนมา นี่ครับลูกไอ้แดง นี่ครับไอ้แดงแดงขอดูลูกหน่อยนะ นะแดงนะโอ้นั่นลูกไอ้แดงครับ ลูกไอ้แดง2ตัวครับ นี่ โอเคแดง <laughs> วันนี้ยังไม่ได้ให้อะไรมันกินครับผม ก็ต้องตอนเย็นรอตอนเย็นทีเดียวเผื่อที่ข้าวอะไรเหลือแบบนั้นนะครับผมนะแล้วก็ลูกไอ้ดำอีกตัวหนึ่งครับผมที่ว่า ไอ้ผมได้ย้ายมันมาเมื่อกี้ครับนี่ไง ให้มันอยู่บนปูนเลยแล้วก็ลูกมันครับผมนี่ ไอ้ดำกับไอ้ลูกๆครับผมนี่น่าสงสารมากเลยครับทุกคน3ตัวนะลูกมันตายไป2ตัวครับ นี่ครับผมก็ได้ทำไอ้บ้านใหม่ให้น้องเขานะครับผมนะโอ้โหดูสิครับ ก็พอได้หลบฝนครับทุกคน ถึงว่าแบบมันไม่ได้ดีอะไรมากมายแต่ ผมเอาสังกะสีมาปิดไว้ให้เขาครับผมแล้วก็เอาผ้ามาปูให้เขาเหมือนกับที่ว่าทุกคนบอกกันเลยครับ ก็ตอนนี้ครับก็มี4แม่ครับผมอีกแม่หนึ่ง7ตัว7ตัวแล้วก็ไออีกแม่หนึ่งก็2ตัวอีกแม่หนึ่งก็2ตัวแล้วก็อีกแม่หนึ่งก็3ตัวครับทุกคนรวมเป็นกี่ตัว7 8 9 10 11 12 3 4รวมเป็น14ตัวแล้วครับผมทุกคนทั้งหมดนี่ครับผมบ้านมันก็อยู่แบบนี้ครับ ไอ้ดำ ที่แม่ลูก2แล้วก็ บ้านไอ้แดงก็อยู่แบบนี้ครับผม นี่บ้านไอ้แดงก็มีหลังคาปิดแบบนี้ครับ ไอ้นี่แม่ลูกสองเหมือนกันครับ ไอ้แดง <laughs> นั่นเลยครับผมชีวิตก็ต้อง ใช้ตามที่แบบมีนะครับผมมีเท่าไหนก็เอาเท่านั้นครับผม เพราะว่าผมก็ขาดปัจจัยหลาย ๆ อย่างนะครับผมนะ ก็ช่วยได้เท่าที่ช่วยนะครับผมนะ แล้วก็ ดูแลได้เท่าที่ผมดูแลไหวนะครับ ทุกคนนะ ที่ทุกคนบอกว่าให้ผมไปทำหมันหรือว่าอะไรนะครับผมนะ บางทีก็แบบ มันแบบยังไม่ได้ทำมาทุกคนเพราะมันยังขาดปัจจัยหลาย ๆ อย่างนะครับ ทุกคน ก็เอาแบบว่าก็แค่นี้ไปก่อนนะครับผมนะ ตามที่มีก็แล้วกันนะครับ ทุกคนนะ ใครอยากช่วยก็ ทักแชทมาได้นะครับ <laughs> ผมยินดีนะครับผมนะเป็นสะพานบุญให้นะครับ ทุกคนนะครับ ขอบพระคุณทุกๆคนมากเลยนะครับผมนะ ที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับผมนะครับผมนะ ขอบคุณมากเลยครับผมไปแล้วครับทุกคนสวัสดีครับ